สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหก ตอนนี้ก็อยู่กับช่องคุณย่ากลับมาแล้ว เจ โอ ทู Official นะคะ ก่อนสิไปสิมาคุณย่าก็ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องจักหน่อย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนี่ยนะคะ พี่น้องคะ โทรส่ง teaser ออกมาแล้ว ตอนแรกว่าสิว่าจะ on air วันที่สิบห้า เดือนนี้ เดือน กันยา สำหรับเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย จากปลายปากกาของ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ซึ่งอ๊ะอายสกุณพร ได้ไปใส่เสียงและถ่าย เอ็ม วี ไปเสร็จแล้วล้น คลุกกุนกลุนกลุนกลุนอยู่นะคะ ตอนแรกว่าสิปล่อยวันที่สิบห้าแต่ตอนนี้ ด้วยความพร้อมทุกอย่างแล้ว ด้วยความที่ งานหนาสิปวดแห้ง นาอยากโชว์ความสวยงาม ใน ทุกอย่าง อยากโชว์ความสามารถของหลาน อยากโชว์ความ ม่วนของเพลง ญานุฟ้าวแห้ง บ่บ่สามารถสิกั้นให้คลอดได้นะคะคลอดก่อนกำหนดเลย คลอดก่อนกำหนด แต่เป็นการคลอดที่ครบถ้วน บ่แม่นการคลอดกำหนดก่อนเวลาก่อนอันนี้ที่ไม่ครบถ้วนแต่เป็นการถ่ายทำที่ รีบตีเหล็กกำลังฮอนรีบตีคนกำลังถ่ากำลังเป็นกระแส อย่าลืมว่าเพลงอันนี้เกริ่นเกริ่นมาปุ๊บพ่อได้เป็นกระแสมาตั้งแต่เมื่อที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มอบเพลงให้ทางญานุ วันนั้นก็เป็นกระแสเลยนะคะหลาย สำนักข่าวเอาไปตีแพร่เพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็เลยเป็นที่เป็นกระแสในโซเชียลมาตลอดตลอดตลอดไม่ว่าจะเป็นการไปถ่ายเข้าห้องอัดถึงแม้ว่าญานุเราสิ อุบอิบอุบอิบไว้แต่คนก็คอยรอ ปริบออกมาหน่อยๆบ่ได้สำนักหลายๆช่อง YouTube หลายๆช่อง จะรีบเอามาทำกระแสให้ทันทีเลยถือว่าน้องอยู่ในกระแสของโซเชียลตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็เลยคลอด ว่าสิคลอดวันที่สิบห้าแต่คลอดออกมาวันที่สิบสองคือมื้ออื่นตอนนี้คุณย่าเฮ็ดอยู่นี่เวลาประมาณเที่ยงเศษๆตอนคุณย่าถ่ายทำอยู่เนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมง แม่แม่ เขามาคุยกับคุณย่าเรียบร้อยแล้วทุกคนจะเอาให้หนึ่งล้านวิวภายในหนึ่งวันให้ได้ แม่แม่รวมพลังกันแล้วสิเอาให้ได้ มี สิเอาให้ได้ใจสอบบนเกาะนาคีบ้านติดมาแรงแล้วเพลงนี้สิเอาให้ได้หนึ่งล้านวิว วิวต่อหนึ่งวัน ถ้าเบิ่งพลังสำคัญของ เอฟ ซี ที่ฮักที่เอ็นดู หมอลำเสียงวิหกกับอีหลาน้อยรอดูพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สิมาเป็นเครื่องปลอบขวัญให้อีหลาน้อยเป็นเครื่องปลอบขวัญที่อีหลาน้อยเสียขวัญ เสียขวัญเรื่องอย่างนั้นบ่เว้าถึงรู้แต่ว่า สิเป็นเพลงที่ปลอบขวัญอีหลาเอิ้นขวัญให้อาย จากเอิ้นขวัญให้อายสิเป็นเอิ้นขวัญให้อายอยากให้พ่ออีหลากลับจากโรงเรียนมา แล้วแม่แม่ อาจจะเป็นมีตู่ถามรู้บ่เพลงเจ้าของได้เท่าใด อีหลาสิเต้นห้องอยากเห็นภาพที่อีหลา อ่ากรี๊ดดังๆญานุกรี๊ดดังๆพ่อจ๋ากอดอีหลาแล้วหอมแก้ม ด้วยความดีใจกับความสำเร็จอยากเห็นภายในมืออื่นมือฮื้อนี่พี่น้องค่ะ ปล่อยออกมาแล้วก็ถ้าติดมาแรงทันทีถ้าเบิ่งเด้อ ทีมบ่หลับบ่นอนทีม เบ้าตาโกนสิเฮ็ดงานสิจะดูกันตลอดเลยคุณยายคิดว่าจังซั่นเพราะว่าช่วงเนี้ยทุกคน ฮักอีหลาเป็น ร้อยเท่าพันเท่าเลย จากมือบ้านมาฮอดมือนี่ฮักอีหลาฮักญานุฮักพ่อจ๋าเป็นร้อยเท่าพันเท่า รักเสียงวิหกเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้ตั้งความตั้งใจให้อันนี้ ของอีหลาของญานุของเสียงวิหกเข้ามาบวกกับพลังของ เอฟ ซี ที่ที่ฮักอีหลาแห้ง ที่เพิ่มความฮักให้อีหลาเป็นทวีคูณเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องดำเนินชีวิตน้องทำด้วยความสวยงามอีหลางามแล้วก็แพง ยิ่งเห็นภาพ ที่คุณย่าขึ้นมาเนี่ย ขนาดแอดมินของ เสียงวิหกเองยังบอกว่าเป็นภาพที่มีมนต์ขลัง ภาพที่มีมนต์สะกิดเบิ่งภาพนี่ แล้วชุดแต่ละชุดแล้วก็ เอ็ม วี พร้อมชุดอีหลาใส่ไทย เอ็ม วี ชุดอีหลาใส่ไทยโปสเตอร์ กินใจเห็นแค่ชุดขนคิงลุก ถ้าเบิ่งเห็นยอดวิวมืออื่นนี่ไห้ผู้ลางคนสิไห้เพราะยอดวิวแตกหนึ่งล้านแม่แม่หลายคนจะร้องไห้คอยดูนะต้องเสียน้ำตากับความดีใจ ไม่ว่าบ่ว่าสิเป็นอีหลาน้อยบ่ว่าสิเป็นย่านุนี่ก็สิเสียน้ำตาอยู่นี่เอาให้ย่านุเสียน้ำตาด้วยความดีใจพ่อจ๋าคือกันเอาเรื่องที่มันเอาวิกฤตตรงเนี้ยมาเป็นโอกาสให้ ให้พ่อจ๋ากับย่านุกับอีหลาน้อย เพิ่มพลังเพิ่มอันนี้คุณย่าว่าตอนเนี้ยทุกคนจับจ้องอยู่ที่ในการรอในการรอ รอผลงานของอีหลาถือว่าเป็นคุณย่าเอิ้นว่าผลงานชิ้นโบแดงสิชิ้นโบแดงอีหลีเถอะเบิ่งเด้อ จะติดมาแรงเพราะว่ามันมาในช่วงที่อีหลากำลังอยู่ในกระแส พ่อจ๋าญานุกำลังอยู่ในกระแสโอ้โหอย่าลืมนะคะไปที่ช่องเป็นหนึ่ง Official อยู่ใน อยู่ใน YouTube นี่ค่ะอยู่ใน YouTube เป็นหนึ่ง Official นะคะอย่าไปหมองอื่นไปหมองอื่นเดี๋ยวจะหาไม่เห็นเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูนะช่องเป็นหนึ่ง Official วิธี ทำยังไงถึงจะให้ยอดวิวที่เฮาเว้ากันหลายๆคนแล้วนะคะ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อย่างเป็นสร้างสรรค์ แล้วก็ออกไปเป็นทุกคนแล้วใครบ่ใครบ่เป็นก็ ขอให้เบิ่งดูอย่าข้ามโฆษณาเพื่อจะได้ มีทุนมีฮ้อนให้ดู YouTube ทุกช่องแหละค่ะช่องคุณย่านำฝากนำ <laughs> ฝากทุกช่องคือทุกคนทำก็เพื่อเพื่อสิ่งนี้แหละค่ะเพื่อสิให้เจ้าของได้ผลตอบแทนมันนี่เพราะว่าทุกคนทุ่มทั้งเวลาทุ่มทั้งทุกอย่างให้กับผลงานของตัวเองบน โซเชียลบนช่องของตัวเองทุกคนนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะ เอิ้นขวัญให้อ้าย เอิ้นขวัญให้อาอาย เอิ้นขวัญให้พ่อจ๋ายานุ เอิ้นให้ทุกคนให้ได้มียอดวิวดีๆให้ได้กรีดร้องให้ได้ ให้ได้ไห้ได้ฮ้องด้วยความดีใจด้วยความปลื้มปิติได้อุ้มอีหลาแลนอ้อมเอ่อ เอ่อ รูปปั้นนาคี ตรงที่นาคีตรงที่หน้าบ้านเลยพ่อปู่ศรีสุโธพ่อแม่ย่าศรีปทุมมาตรงนั้นเลยได้อุ้มอีหลาแลนอ้อมเลยนะคะขอให้ได้ทำอย่างนี้อยากเห็นภาพนี้มากที่สุดเลย ถ้าอีหลาสิได้แม่แม่ทุกคนแม่แม่พ่อพ่อทุกคนจะต้องรวมพลัง รวมพลังให้มันเหนียวแน่น เหนียวแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ได้หนึ่งล้าน วิวโตนภายในหนึ่งวันคลิปนี้คุณยาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมช่องเป็นหนึ่ง Official อย่าลืมเอิ้นขวัญให้อ้ายสวัสดีค่ะ